สวัสดีครับยินดีกันต้อนรับเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะใช้ Internet Explorer นะครับกับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกครับ ให้เรามาที่นี้ครับเห็นไหมครับ Microsoft Edge ตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราใช้ Internet Explorer ยังใช้งานอยู่เหรอครับ ก็อาจจะมีบางเว็บไซต์หรือว่าบางงานนะครับ หรือว่าบางหน่วยงานที่จำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ งั้นเรามาดูขั้นตอนเลยครับ อันดับแรกครับให้เรามาที่ครับขีดสามขีดหรือว่าจุดใส่ปลาตรงนี้ครับหนึ่งจุดสองจุดครับมันก็คือสัญลักษณ์เมนูนั่นแหละครับคลิกเข้าไป เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ ให้เรามาที่นี่ครับเลื่อนลงมาครับ หรือว่าใครที่ยังอยู่หน้าจออยู่ก็เลื่อนมาครับ มันจะมีคำว่านี่นะครับ setting นะครับ กดเข้าไป เมื่อเรากดเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมีเมนูหลาย ๆ อย่างเลยครับ ให้เราหาคำว่านี้ครับ default browser ตรงนี้นะครับ เมื่อมาแล้วสังเกตว่าจะมี Internet Explorer Mode Page อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราจะเป็นการเปิด Internet Explorer หรือว่าเปิดใช้งาน Internet Explorer ของเรานะครับ ก็มาที่ Add เลยครับ ทีนี้พอ Add มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีให้ใส่ ยู อาร์ แอล ของ ยู อาร์ แอล ที่เราต้องใช้งานครับ อาจจะเป็น ยู อาร์ แอล ภายในอย่างเช่น หนึ่งเก้าสอง หนึ่ง อะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นผมอยากไปตรงนี้ครับ เป็นของ Google สมมติมันใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้เป็นโหมด IE อย่างเดียวนะครับ ผมก็จะก๊อปตรงนี้มาเลยนะครับ นี่นะครับ คลิกขวาก๊อปไปเลยนะครับ จากนั้นครับมาที่แท็บ Setting ครับ กด Paste นะครับ วางไปครับ หรือว่า Ctrl V Add ครับ เมื่อเรา add มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็สามารถใช้งาน Internet Explorer ถ้าท่านใดต้องการที่จะเพิ่มนะครับ ก็สามารถไปที่ Add ได้เลยนะครับ จากนั้นเอาเป็น เอช ที ที พี นะครับ อย่างของผมนะครับ มีที่เป็นภายในที่ต้องใช้นะครับ ก็คือหมายเลข ไอ พี เท่านี้นะครับ อาจจะเป็นมีพอร์ตด้วยนะครับ พอร์ตก็เปิดไปประมาณนี้ครับ ก็กด Add เนี่ยครับ ก็ขึ้นมาแล้วครับ ก็จะมีแสดงวันที่ add แล้วก็วันที่หมดอายุนะครับ ถ้าเกิดว่าใครหมดอายุนะครับ ก็สามารถที่จะต่อได้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะปรากฏรายชื่อเว็บที่ต้องการเข้าใช้งาน Internet Explorer เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็กด refresh ไปนะครับ ตอนนี้ครับเราก็ได้เข้าสู่โหมด Internet Explorer เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่า IE นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนทั้งหมดในการเปิดใช้งาน Internet Explorer ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและยังสนับสนุนง่ายๆด้วยการถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หากต้องการแสดงความคิดเห็นก็สามารถที่จะทำได้ด้านล่าง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ